COP29 ดีลได้3แสนล้านแต่ว่ากลุ่มประเทศที่จะรับความช่วยเหลือเนี่ยบอกว่ามันน้อยไปมันช้าไปนะคะ
คือจริงๆเนี่ยวงเงินกี่ล้านกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาก็จะบอกว่าน้อยไปช้าไป เพราะว่าจริงๆแล้วผลกระทบเนี่ยมันไม่เหมือนกับเรา สามารถประเมินวัดได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย คือสัญญาแต่เงินไม่มา เพราะงั้นคำสัญญากับความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าในอดีตมันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ
ผู้ที่จะเป็นผู้นำใหม่ของอเมริกาไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนอีกนะคะคุณทรัมป์บอกว่าจะออกจากข้อตกลงปารีสอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะคะอาจารย์มอง ว่าจะมีผลกับเรื่องของการต่อสู้ภาวะโลกร้อนของโลกเราเป็นไงบ้าง
การต่อสู้เราจะชนะหรือจะแพ้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเริ่มจะแพ้แล้วคนที่ควรจะโกรธทรัมป์มากที่สุดก็คือเด็กอนุบาลในวันนี้ฮะ
ทรัมป์เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการเข้าร่วมข้อตกลงนะคะคือเขายังมีนโยบายลักษณะที่สนับสนุนพลังงานฟอสซิลด้วยนะคะจะขุดพลังงานจะเจาะเอาน้ำมันขึ้นมาใช้อย่างต่อเนื่องนะคะมันเป็นสิ่งที่จะมีผลกระทบกับสภาวะโลกร้อนอีกไหมคะอาจารย์แนวคิดเขาเนี่ย
ก็แน่นอนฮะ เพราะว่าก๊าซเรือนกระจกมันก็ต้องเพิ่มขึ้น เราก็ทราบกันดีอยู่ว่าก๊าซเรือนกระจกมันมาจากพลังงานฟอสซิล ถ้าเกิดเราไม่ยอมหยุดการใช้พลังงานฟอสซิล เราไม่ยอมเปลี่ยนไปใช้พลังงานที่ green กว่า เรามุ่งหน้าไปทางฟอสซิลต่อเนื่อง ก๊าซเรือนกระจกมันก็ต้องเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์ก็คงไม่เดือดร้อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ตายแล้ว
อาจารย์ครับขออนุญาตเริ่มที่เวที COP29 ก่อนนะคะเขาปิดดีลได้3แสนล้านแต่ว่ากลุ่มประเทศที่จะรับความช่วยเหลือเนี่ยบอกว่ามันน้อยไปมันช้าไปนะคะอาจารย์มองว่ายังไงคะวงเงินนี้มันน้อยไปช้าไปหรือเปล่าที่โลกเราจะร่วมกันต่อสู้ภาวะโลกร้อน
คือจริงๆเนี่ยวงเงินกี่ล้าน กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาก็จะบอกว่าน้อยไปช้าไป เพราะว่าจริงๆแล้วผลกระทบเนี่ยมันไม่เหมือนกับเรา สามารถประเมินวัดได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แม้แต่วัดวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้มันก็อาจจะมากกว่าวันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นในแง่ของการต่อรองยังไงก็ต้องบอกว่าน้อยไปช้าไป แล้วก็ในแง่ของที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย คือสัญญาแต่เงินไม่มาเข้าใจไหมฮะ เข้าใจที่ผมพูดไหมฮะเหมือนกับเรา
ค่ะ
ให้เพื่อนยืมตังค์แล้วตอนคืนแล้วเงินมันไม่ค่อยมาบอกสัญญาวันนี้พรุ่งนี้เงินก็ยังไม่มาอะไรประมาณอย่างนั้นเพราะงั้นคำสัญญากับความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในอดีตมันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะก็สัญญาไว้แต่เงินก็มาไม่ถึงยอดที่ให้ไว้เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก็ต้องต่อรองกันไปฮะมันเป็นเรื่องของ negotiate มันไม่ใช่เป็นเรื่องของทางด้านวิชาการล้วนๆครับ
ค่ะทีนี้ มันมีสิ่งที่เป็นความท้าทายนะคะคือในมุมมองของ BBC ก็บอกว่าคือตอนนี้ก็ยากอยู่แล้วนะคะกว่าจะต่อรองมาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะคะอนาคต คุณทรัมป์นะคะที่เป็น ผู้ที่จะเป็นผู้นำใหม่ของอเมริกาไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนอีกนะคะคุณทรัมป์บอกว่าจะออกจากข้อตกลงปารีสอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะคะอาจารย์มอง ว่าจะมีผลกับเรื่องของการต่อสู้ภาวะโลกร้อนของโลกเราเป็นไงบ้าง
คือจริงๆก็ต้องบอกว่า คือตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ถ้าเกิดเราเอาง่ายๆเป็นเหมือนกันการต่อสู้ทางทหารนะฮะแนวหน้าเราแตกเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ข้าศึกกำลังบุกเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พวกเราจะแตกกระจัดกระจายไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าการต่อสู้เราจะชนะหรือจะแพ้เพราะว่าจริงๆแล้วเราเริ่มจะแพ้แล้วอะ อนาคตของการต่อสู้เราคือเพียงแต่ว่าแพ้แล้วเจ็บตัวแค่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทรัมป์จะออกจากโลกร้อนอีกครั้งหรืออะไรก็ตามข้อตกลงอีก ครั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โลกอาจจะไม่ร้อนขึ้นแต่เราจะเจ็บตัวมากขึ้น ประมาณนั้นแต่ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวทรัมป์เดี๋ยวอเมริกาก็กลับเข้ามาเดี๋ยวอเมริกาก็ออกไปเขาก็วนมาอย่างนี้ไม่รู้กี่รอบแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรสำหรับไอ้นั่นแล้วก็แต่จริงๆแล้วจะพูดกันตามตรงเนี่ยอเมริกาก็ไม่ใช่เป็นสาระสำคัญของเรื่องโลกร้อนด้วยซ้ำเพราะว่าในอเมริกาเองตอนก๊าซเรือนกระจกเขาลดลงนะฮะ ประเทศที่กำลังพัฒนาส่วนใหญ่ณวันนี้เนี่ย ประเทศที่กำลังพัฒนาขนาดใหญ่เช่นจีนอินเดียหรืออะไรเนี่ยมีบทบาทในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกมากกว่าอเมริกาหรือยุโรปซึ่งพวกนั้นเขาผ่านภาวะลดก๊าซเรือนกระจกไปเรียบร้อยแล้วแต่จะบอกว่าเขาลอยตัวก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านั้นเขาก็ทิ้งไว้บนอากาศเพียบเลยครับ
อืมค่ะคือของทรัมป์เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการเข้าร่วมข้อตกลงนะคะคือเขายังมีนโยบายลักษณะที่สนับสนุนพลังงานฟอสซิลด้วยนะคะจะขุดพลังงานจะเจาะเอาน้ำมันขึ้นมาใช้อย่างต่อเนื่องนะคะมันเป็นสิ่งที่จะมีผลกระทบกับสภาวะโลกร้อนอีกไหมคะอาจารย์แนวคิดเขาเนี่ย
ก็แน่นอนฮะเพราะว่าก๊าซเรือนกระจกมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าก๊าซเรือนกระจกมันมาจากพลังงานฟอสซิลถ้าเกิดเราไม่ยอมหยุดการใช้พลังงานฟอสซิลเราไม่ยอมเปลี่ยนไปใช้พลังงานที่ green กว่าเรามุ่งหน้าไปทางฟอสซิลต่อเนื่องมันก็ก๊าซเรือนกระจกมันก็ต้องเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์ก็คงไม่เดือดร้อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ตายแล้ว คือตอนนี้เข้าเท่าไหร่นะจะ80แล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกว่าก๊าซเรือนกระจกที่เขาผลิตจากนโยบายวันนี้จะเดือดร้อนเนี่ยก็น่าจะส่งผลกระทบกับคนอีก สัก 20-30 ปีข้างหน้า ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่หลายต่อหลายที่เกิดขึ้นก็คือมนุษย์จะเห็นความกับความสะดวกสบาย ของเราในวันนี้มากกว่าอนาคตของลูกหลานในอีก30 ปีข้างหน้าอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันไม่ดีแต่จะให้ผมสัมภาษณ์ยังไงเขาก็ได้รับการเลือกกันไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เราจะเราพูดไปยังไงเราจะได้ประโยชน์อะไรกับการพูดไปเพียงเราพูดก็ได้ก็คือคนที่ควรจะโกรธทรัมป์มากที่สุดก็คือเด็กอนุบาลในวันนี้ฮะ
ค่ะรุ่นลูกรุ่นหลานที่ต้องมารับผลนะคะทีนี้คือกับเวทีคอปเนี่ยก่อนหน้านี้เข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยก็มี ส่งสัญญาณไปทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะคะเรื่องของการนำเสนอปัญหาสภาพอากาศสุดขั้วแล้วก็ระบบนิเวศล่มสลายเนี่ยนะคะอาจารย์มี ความเห็นยังไงคือเขามีความคืบหน้าอะไรบ้างคะกลับมาบ้านเราวันนี้
เขาท่านรัฐมนตรีก็แถลงนะฮะก็มีในเรื่องของระบบนิเวศทางทะเลอยู่2ประโยคนะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเข้าถึงกองทุน
ค่ะ
loss and damage ซึ่งเป็น point หลักก็เนี่ยไอ้300,000 ล้านอะไรเนี่ยมันก็คือกองทุน loss and damage เราก็พยายามเริ่มมีบทบาทว่าเราเองก็เสียหายนะเราเองก็เป็นประเทศกำลังพัฒนานะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องเข้าถึงกองทุนเหล่านั้นด้วยนะ ในฐานะผู้เสียหายนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย เขาก็แถลงไปแล้วส่วนเรื่องของ ผลบรรลุธรรมเราคงไม่เห็นในวันนี้ฮะคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ตกขบวนเนี่ยที่เรียกออกมาพูดอะไรต่างๆก็คือไม่อยากให้เราตกขบวนแล้วก็เรื่องของการที่จะได้รับกองทุนมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกับใครจะยื่นเงินไปยื่นเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นไม่ใช่มันต้องมีเรื่องของมาตรฐานในการความเสียหายที่เกิดขึ้นมีการประเมินความเสียหายว่าเป็นมูลค่าเท่าไหร่เรื่องอะไรต่างนั้นซึ่งเราต้องใช้เวลาประเทศไทยถ้าเกิดเราตัดสินใจจะร่วมขบวนของการเรียกร้องกองทุนนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาในการปรับตัวในเรื่องของการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ประเมินไปทางด้านเศรษฐศาสตร์ก็เหมือนวันนี้มาดูปะการังเรื่องของพยูนเรื่องของหญ้าทะเลพวกนี้ต้องประเมินออกมาเป็นเม็ดเงินนะฮะแล้วก็เรื่องของคนที่ได้รับผลกระทบจากปะการังตายวันนี้ก็ตายเกือบหมดนะไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นแต่คำว่าปะการังตายเกือบหมดเนี่ยเราไม่สามารถจะไปขอเงินจากกองทุนได้แต่เราต้องประเมินว่าปะการังตาย 90% จากผลกระทบของโลกร้อนเนื่องจากปะการังฟอกขาวในปี 2024 เพราะฉะนั้นทำให้เราสูญเสียรายได้เป็นจำนวนเท่าไหร่การที่จะทำให้รายได้กลับมามันต้องมีโครงการอะไรบ้างพวกเหล่านั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องมานั่งประเมินกันครับ เพราะฉะนั้นเมืองไทยตอนนี้เราจำกัดอยู่ที่ว่าเรารู้ว่าปะการังตายกี่เปอร์เซ็นต์แต่เราไม่รู้ว่าเราควรจะเรียกร้องเงินกี่บาท
ค่ะ แต่ว่าคือถ้าเรามีกองทุนหรือว่าความช่วยเหลือจากนานาชาติเนี่ยมันจะช่วยเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ก็คือดีกว่าไม่มีตังค์เลยอ่ะ ใช่ปะ คนมีตังค์ก็ดีแต่ถ้าเกิดเอามา100 บาทอาจจะโดนแฮประหว่างทางไปจนเหลืออยู่10 บาท อย่างน้อยก็เหลือ10 บาทอ่ะ คิดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดผมจะบอกว่าผมโปร่งใสไม่โปร่งใสผมจะไปรู้ได้ไง ผมไม่ได้เป็นคนใช้กองทุนเพียงแต่ว่าผมก็บอกว่าดีกว่าก็ดีกว่าไม่มีสักบาทอ่ะ แล้วเขาให้มาเขาควรจะต้องมีกระบวนการมาตรวจสอบด้วยครับ ไม่ใช่ให้มาแล้วให้แล้วให้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนากระบวนการในเรื่องของการขอในการเรียกร้องต้องเข้ามาตรฐานโลก ในการตรวจสอบเงินเนี่ยมาใช้ก็ต้องเข้ามาตรฐานที่เขาตรวจสอบ อย่างน้อยสุดมันก็ทำให้เรามีระบบดีด้วย แล้วก็มันไม่ใช่ระบบที่จะมาตรวจสอบเงินที่เขาให้มาอย่างเดียว มันจะตรวจสอบเงินเราเองด้วย ว่ารัฐบาลว่ามันต้องมีระบบในการตรวจสอบผลกระทบจากโลกร้อนเยียวยาจากโลกร้อนเนี่ยที่ดี ซึ่งตอนนี้เราก็มันจะเริ่มการเยียวยาจากโลกร้อนในเมืองไทย โดยงบประมาณจากภาษีจากอะไรต่างๆของเราเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องทำไปพร้อมกันให้ได้มาตรฐานเดียวกัน ซึ่งมาตรฐานระดับโลกก็น่าจะเชื่อถือได้พอสมควร